วู้ฮู้วู้ฮู้ แหมคึกคืนจังเลยนะได้ออกมาเล่นนอกบ้านเนี่ย อากาศตอนเช้าดีชะมัดเลยนะเป็นไงบ้างอะจอร์จออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้านก็สนุกดีนะพี่ฝน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เหมือนว่าฉันได้ยินเสียงอะไรบางอย่าง
ตรืดตรืด ตรืดตรืด
พี่ฝนนั่นเสียงโทรศัพท์นี่นาเออใช่เนาะ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ใครอะ
พี่เอกเอง
พี่เอกเหรอ
ใช่แล้ว
มีอะไรเหรอ
พี่ฝนว่างวะเนี่ย
ว่างมีอะไร
พี่เอกจะไปหาข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงส่งวันจันทร์นี่ไง
ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงเหรอ
อืม
แล้วจะเอาตัวอะไรอ่ะ
ก็พี่เอกไม่ได้เลี้ยงสัตว์ไงที่ฟาร์มพี่ฝนน่าจะมีแบบตัวอะไรเยอะอะน่าจะไปยืนดูได้อะ
ก็ปุ๊กปิ๊กไง
ปุ๊กปิ๊กอะเหรอปุ๊กปิ๊กมีตัวเดียววะดิสัตว์เลี้ยงที่ให้ดูอะมันเป็นคู่อะดิ
เอางั้นก็มาดูจอร์จกับม้าพี่ฝนก็ได้เอามาเลยมาเลยก็แล้วกัน
เดี๋ยวไปรับนะรออยู่ที่ไหนเนี่ย
รออยู่ที่ไหนอะก็อยู่บ้านจะไปอยู่ไหนล่ะ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปถึงแล้วก็ตะโกนเรียกนะ
รีบๆมาก็แล้วกันนะ
อ๋อเดี๋ยวปิดเครื่องก่อน นั่นไง
ดูท่าทางพี่เอกจะมาแล้วนะพี่ฝนอ้าวมาแล้วเหรอฉันยังโกยขี้ม้าไม่เสร็จเลยอาจจะม้ากินน้ำอยู่แถวนี้อย่าไปไหนนะ อ้าวเป็นไงพี่เอก
ถือพั่วมาด้วยเหรอเนี่ย
มาแล้วเหรอ
มาแล้วดี
โหทำไมมาเร็วจังเลยนึกว่าจะมาช้ากว่านี้ซะอีกพี่ฝนก็เลยมาโกยขี้ม้า
อืมพี่เอกรีบมาดูอ่ะเดี๋ยวต้องมา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ว่าไงอ่ะ
ทำไมรถ มันเป็นแบบนี้อ่ะ
รถมันเป็นรถที่ไม่ได้ล้างไง
อุ้ยโห แย่แล้วพี่เอกถ้ารถไม่ได้ล้างแบบนี้เดี๋ยวจะสนิมขึ้นนะ
ว่าจะไปล้างอ่ะเดี๋ยวขอจดข้อมูลเรื่องม้าก่อนนะพี่ฝนพาไปดูม้าหน่อยดิ
เอาก็มาดูดิม้าก็อยู่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวเตรียมมาจดก่อนจดก่อนโอ้ม้าเหรอ
เออได้ยังอ่ะ
เดี๋ยวดิพี่เอกกำลังวาดรูปม้าอยู่นี่ไง
การบ้านเหรอการบ้านเหรอ
กันบ้านนี่พี่ฝนทำยังเนี่ย
เอางั้นพี่ฝนก็ขอยืมพี่เอกเลยก็แล้วกัน
เอาเฮ้ย
<laughs> เสร็จยังเสร็จยัง
โอ้มีกี่ตัวเนี่ย
มีตัวเดียววันนี้มีตัวเดียว
หรอ
เออพ่อเอาไปข้างนอกแล้ว
เอาละนี่ได้รูปแล้ว แล้วม้านี่มันกินอะไรอ่ะ
ม้าเหรอ
อ่า
ม้าก็กินหญ้าไง
กินหญ้าอย่างเดียวเหรอ
กินน้ำด้วย
กินน้ำเนี่ยเหรอ
เออกินแครอทด้วยชอบกินแอปเปิลด้วย
อ๋อกินแครอทด้วยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วม้ากินแต่ของมีประโยชน์
อ๋อ อ๋ออ๋อแบบนี้เองแบบนี้เองโอเคโอเค
อ๋อเรียบร้อยแล้วใช่เปล่า
น่าจะโอเคแล้วนะ
เอางี้ดีกว่าพูดถึงแครอทกับแอปเปิลหิวแล้วอ่ะ
ไปหาอะไรกินกันไป
หาอะไรกินกันนะ
ไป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 ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้แต่ แบบว่าพี่เอก
ฮะ
คือว่าพี่ฝนไม่อยากนั่งอ่ะ
เอาแล้วจะทำอะไรอ่ะ
รถมัน โอ้โหมันเลอะเกินไปเอาอย่างนี้ดีกว่าไปล้างก่อนไป
โอ้ยรถสั่นน่ะตึ๊ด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 
เอารถไปล้างก่อนเลยปะ
ล้างเลยเหรอ ล้างตรงไหนอะ
ก็ล้างที่ล้างรถไง
อยู่ตรงไหนอะที่ล้างรถอะ
ก็ที่ล้างรถก็นู่นน่ะสุดริมนู่นเลยอะ
สุดริมเลยเหรอ
ซ้ายมือซ้ายมือ
โอ้ยเราต้องไปทางนู้นใช่ปะตรงปั๊มน้ำมันใช่ไหม
ใช่ใช่ตรงปั๊มน้ำมันน่ะซ้ายมือซ้ายมืออะ
อ๋อได้ได้ได้เดี๋ยวพี่เอกเลี้ยวไปตรงปั๊มน้ำมันนะรอแป๊บหนึ่ง โหรถก็คันเล็กเล็กเนาะ
เร็วๆดิเร็วๆเข้านั่นไงถึงแล้ว
ขับได้เท่านี้มันคันเล็กไง
อุ้ยน้ำมันจะหมดแล้วนะเนี่ย
โอ้น้ำมันก็จะหมดอะ
เติมน้ำมันก่อนไปพี่เอกไป
โอ้ถ้าเติมน้ำมันด้วยล้างรถด้วยพี่เอกตังค์ไม่พอล้างรถก่อนละกันนะ
เอา ตังค์ไม่พอเหรอ
ใช่ตังค์ไม่พอดิ
เอาแล้วจะทำยังไงอะ
แม่ไปต่างจังหวัดไม่ได้ทิ้งตังค์ไว้ให้ด้วยอ่ะ
โถน่าสงสารถ้าล้างรถด้วยกับเติมน้ำมันด้วยพี่ฝนคิดว่าน่าจะไม่พอแน่นอนเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่ฝนรู้วิธี
อืม
ไปธนาคารกันเถอะ
เฮ้ยจะปล้นเลยเหรอแต่หัววันเลยเหรอ
เฮ้ย ไม่ได้ปล้นไม่ได้ปล้นไปเถอะหน้าไปเถอะหน้าธนาคารพี่ฝนรู้วิธีเป็นความลับความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อน
เป็นความลับเลยเหรอมาเดี๋ยวพี่เอก
ใช่ใช่เป็นความลับที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนด้วย
ขับพาไปธนาคารไม่ปล้นแน่นะ
ไม่ปล้นไม่ปล้นยังไงก็ไม่ปล้นแน่นอน
ดูหน้าตาน่าไว้ใจมาก
เฮ้ยไม่ปล้นหรอกไม่ปล้นหรอกนะมาเราเป็นคนดีมาเร็ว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 
ธนาคารอยู่นี่ไง
ใช่แล้วธนาคารอยู่นี่อ่ะ
นี่ปึ๊บ
จอดจอดเลยจอดเลย มาเร็วมาเร็วความลับที่อยู่ในธนาคารทุกคนไม่เคยรู้มาก่อนแน่นอน
จริงเหรอ
ไว้ใจพี่ฝนได้ตามมาตามมา
ในธนาคารเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
อ้าวเขาไปไหนกันหมดอะเนี่ย
เอาเขาก็ไปกินข้าวไง
เฮ้ยแล้วทิ้งเคาน์เตอร์ไว้อย่างนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกตรงนี้เราใช้ได้
อ้าวจริงอะ
นี่ไงนี่ไง
ทำอะไรอะ
มาเดี๋ยวจะหาวิธีหาเงินให้
ทำไงอะ
นี่ไงกด E ตรงนี้ Open Account ตรงนี้นะ
ใน Open Account เนี่ยเหรอ
กด E นะแล้วก็เอาการ์ดนี่นะการ์ดสีชมพูมาหยิบการ์ดสีชมพูมา
ไม่เห็นจะได้ แล้วการ์ดสีฟ้าไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เอาการ์ดสีชมพูมา
แล้วทำไงต่ออะ
หน้าเห็นตู้เงินแม่ตู้เงินน่ะ
เฮ้ยพี่เอกออกไม่ได้เอา
เห็นตู้กดเงินป่ะ
เห็นตู้กดเงินแล้วอะ
เอาตามมาตามมาเดี๋ยวจะมีอะไรออกมาให้ดู
ไหนอะ
นี่ไงเดี๋ยวมากดเงินก่อนเลย
กดเงินดิ
ปื๊ด ปื๊ดแล้วปื๊ดแล้ว
ออกไหมอะ
ออกมายัง
พี่เอกได้ยินแต่เสียงอะอ้าวนั่นไงเงินออกมาแล้ว
เงินออกมาแล้ว ออกมาแล้ว นี่ไงเห็นหรือเปล่า
โอ้เฮ้ยพี่เอกกดมั่งได้เปล่าอะ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว
เฮ้ยได้ตังค์จริงๆด้วยพี่ฝน
เห็นหน้าเปล่าเห็นหน้าเปล่านี่มันเป็นความลับอย่างหนึ่งที่ไม่เคยมีใครรู้มาก่อนวิธีหาเงิน
เฮ้ย โว้ยอย่างนี้เราก็มีเงินใช้แล้วอะดิ
<laughs> ถั่วต้ม
โอ้จริงๆแล้วอะ
อะไรเหรอ
เฮ้ย มันเอาเงินมาออกมาจากบัญชีเราจริงๆเหรอ
เฮ้ยมันไม่ได้ออกมาจากบัญชีเราอันนี้บัญชีของธนาคาร วิธีหาเงินในเกม
เพียกว่ามันดูทะแม่งทะแม่งชอบกลนะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนตรงนี้มีอีกตรงนี้มีอีก
เอาอะไรอีกอะ ตรงนี้มีอีกเหรอ
เน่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 การ์ดเขียวการ์ดเขียว
เอาไปทำอะไรนี่มันสมุดบัญชีป่ะเนี่ย
เอาหน้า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 เอามาด้วยเอามาด้วยเอามาด้วย
เอาไปทำอะไรอะ
เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อ๋อเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
เรามีเงินใช้แบบฟรีๆเลยนะเราจะเอาไปใช้ตรงไหนก็ได้ไม่เชื่อก็ลองไปเติมน้ำมันดูดิ
ไปเติมมันดูนะ
เอาไปเติมน้ำมันดูดิ
เติมมันเติมมัน
เติมน้ำมันดูเลย ไปเลยไปเลยไปเลยพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วไปเติมน้ำมันกับล้างรถดูเลย
พร้อมยังอะ เติมมันนะ
เดี๋ยวจะเอาอันเนี้ยไปลูดปื๊ดลูดปื๊ดให้ดู
รูดปื๊ดในที่เติมน้ำมันเนี่ยนะ
ลูดปื๊ดลูดปื๊ดเลย
จะดีเหรอพี่ฝน
เอาหน้าเราไม่ต้องพกเงินเลยอ่ะเพื่อน เร็วเข้าเร็วเข้า
เอาไหนเอาตรงนี้แล้วกันนะ
ตรงไหนก็ได้ไปไปไปเนี่ยการ์ดนี้ใบเดียวเลยจบเลย
ใกล้ไปไหมเนี่ย
ใกล้ไปใกล้ไปออกมาหน่อยมองไม่เห็น ถอยมาถอยมาได้เลยนั่นแหละเดี๋ยวลูดปื๊ดลูดปื๊ดก่อนนะ
รูดปื๊ดรูดปื๊ด
ลูดปื๊ดลูดปื๊ด เฮ้เห็นเปล่าเห็นเปล่าลูดปื๊ดแล้ว
การ์ดอะไรไปรูดอ่ะ
นี่ไงชมพูชมพู
การ์ดชมพูเหรอ
เห็นไหมลูดปื๊ดลูดปื๊ดเห็นเปล่า
เราเอาการ์ดเขียวมารูดปื๊ดได้ไหมอ่ะ
มีการ์ดชมพูการ์ดชมพูเห็นเปล่าเห็นเปล่า
นี่ไงพี่เอกก็เอาการ์ดเขียวมารูดได้เหมือนกันเห็นเปล่า
มีเงินมีเงิน ได้ด้วยอะนี่เติมมันเติมมันจ่ายตังค์ละ
นี่ไง เติมมันได้เลยจ่ายตังค์แล้วก็เติมมันได้แล้วคราวนี้ก็สบายแล้วเติมมันเติมมัน
เรียบร้อยเรียบร้อยเติมมัน เติมมันนี่สุดยอดไปเลยเห็นเปล่าเห็นเปล่า
เฮ้ยเติมได้จริงๆด้วยอ่ะ
สุดยอดไปเลยเห็นเปล่า เห็นไหมเงินในเกมเราหาง่ายๆนั้นได้มาเป็นล้านแน่นอน
ดีจริงๆเลยอย่างนี้
ดีใช่ไหมดีใช่ไหม
ดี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 
นี่มาทางนี้ก่อนมาทางนี้ก่อน
ไปไหนอีกอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปสถานที่ต่อไปเนี่ย
อ้าว
สถานที่ต่อไปตรงนี้ร้านเราก็เอาการ์ดอันเนี้ยนะไปใช้โดยที่เราเนี่ยนะไม่ต้องใช้เงินอีกต่อไปแล้วเพื่อน มาทางนี้ก่อน
การ์ดเนี่ยเหรอ
มานี่ก่อนมานี่ก่อนเราจะต้องเข้าไปไขปัญหาความลับในห้องนี้ก่อนอย่าตกใจนะอย่าตกใจ
ตกใจเรื่องอะไรกัน
ตามมาตามมาไป มาเร็วมาเร็ว มันเป็นองค์กรลับ ใช่มันเป็นองค์กรลับตกใจเปล่า
เฮ้ยเราเคยเข้ามาแล้วไง
<laughs> มานี่ก่อนเร็วมานี่ก่อนเร็ว นี่เราจะต้องมากดรหัสก่อน
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยกดรหัสก่อนเลย
เก้าอี้ล้มอ่ะ
นี่1 2 4 5
อ้าวแล้วสามไม่กดเหรอ
3ไม่มีให้กด ให้เร็วเข้า
อ้าวแล้วแค่เนี้ย
ใช่แล้วทีเนี้ยเราก็จะใช้การ์ดของเราลืดปื๊ดลืดปื๊ดได้ทุกที่เลยล่ะเพื่อน
อ๋อไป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 ไหนอ่ะ
ให้เร็ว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  มันมีที่ไหนที่เราไปใช้การ์ดได้อีกมั่งอะ
ไปซื้ออะไรกินได้ไหมอ่ะ
ซื้ออะไรกินงั้นเหรอแต่ก่อนไปซื้ออะไรกินนะพี่เอกพี่ฝนคิดว่าพี่เอกเอารถมาล้างก่อน
อ๋อล้างก็ล้างยังไม่ได้เก็บอันนี้เลยอ่ะ
เอารถไปล้างก่อนไปเร็ว
เฮ้ยตังไหลไม่หยุดเลยพี่ฝน
เห็นไหมบอกแล้วยิ่งเราไปกดรหัสความลับอันนั้นนะเรายิ่งรูดปื๊ดรูดปื๊ดแล้วตังไหลเข้าไหลเข้าไหลเข้าเลยอะ
เอาไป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 
เร็ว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 
เอารถไปล้างก่อนนะ
รถไปล้างก่อนไปล้างกดก่อนกดก่อนกดรหัสกดก่อน
กดก่อนกดก่อนกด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 
กดดิกดดิ
กด กดแล้ว
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย ล้างเลยล้างเลยเดี๋ยวสะอาดเอง
โอ้ โหล้างแล้วล้างแล้ว
ล้างเลยล้างเลยเดี๋ยวสะอาดเอง ล้างแล้วล้างแล้วเร็วเร็วเข้า
ล้างแล้วล้างแล้วนี่
เป็นไงเป็นไงเป็นไง
โอ้โห
โอ้โห แจ่มว้าวเลย
เป็นไงสีสดเลยคราวนี้
โอ้พี่ฝนพี่เอกนี่สุดยอดเลยนะไปรู้ความลับอันนี้มาจากไหนอ่ะเฮ้ยจอร์จฉันรู้มานานแล้วเพียงแค่ฉันไม่ได้บอกแค่นั้นเอง
ฮะ อีกแล้วเหรอ
มาเร็วเข้ามาเร็วเข้า
เราไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไป หาอะไรกินงั้นเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยว
อะไรเหรอ
เฮ้ยมีพิซซ่าตรงนี้ขายด้วยเหรอ
พิซซ่างั้นเหรอ
พิซซ่าขายตรงเนี้ย
ดีเหมือนกันดีเหมือนกันหิวพอดี
เราเอาตังค์ไปซื้อไหมอ่ะ
ตังทำไมใช้ทำไมตังอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เราใช้นี่นี่การ์ดอันเนี้ยการ์ดรูดปื๊ด
การ์ดชมพูเนี่ยเหรอ
การ์ดรูดปื๊ดเลยไม่เชื่อลองไปดู
แล้ว การ์ดเขียวรูดไม่ได้เหรอ
อะไรมาลองดูลองดูลองดู นี่ไงนี่ไงนี่ไงเดี๋ยวโอ้เดี๋ยวพิซซ่าน่ากินมากเลย
ซื้อหน่อยครับ ไม่ได้อ่ะ เอาไม่ได้อ่ะ
ได้ดิได้ดิเดี๋ยว รูดปื๊ดก่อนรูดปื๊ดนี่ไงรูดปื๊ดรูดปื๊ดเห็นเปล่า
อ้าวจ่ายได้แล้วเหรอ
จ่ายแล้วเรียบร้อยกินพิซซ่าฟรี
เอาแล้วใช้สีชมพูรูดเหรอ
นี่งอม
เออจริงๆด้วย
ลอยลอยมากเลย
อ้าวแล้วไอ้สีเขียวนี่ทำไมมันรูดไม่ได้อ่ะ
ลอยลอยต้องใช้สีชมพูดิมันเป็นการรูดปื๊ดอ่ะ
การ์ดรูดปื๊ดต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นเหรอ
ทางนี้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 
อุ้ยอะไรอ่ะ
มาทางนี้ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
เอาไปไหนแล้วอ่ะป๊อปคอร์นก็ได้เหรอ
เนี่ยป๊อปคอร์นป๊อปคอร์นลองดูลองดูเนี่ยเนี่ยมารูดปื๊ดรูดปื๊ดอีกแล้ว
รูดปืดรูดปืดรูดปืด
เห็นเปล่า
ได้ป๊อปคอร์นมากินละ
ได้ป๊อปคอร์นมากินฟรีแล้ว
เออดีเหมือนกันแฮะ
เรียบร้อยอร่อย จะดูหนังก็ได้นะดูหนังฟรีเอาเปล่าอ่ะ
ดูหนังฟรีอีกแล้วเหรอ
ไม่ต้องจ่ายตังค์เอาเปล่าล่ะ
เข้าเนี่ยเลยเหรอ
เข้าไปเลยเดี๋ยวได้มันมีรหัสตรงนี้หรือเปล่าเนี่ยจำไม่ได้แล้วนี่
รหัสไหนอ่ะ
รหัสอยู่ตรงนี้มีเปล่าไม่รู้ดูหนังฟรีมีเปล่าไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ไหนอ่ะ
รหัสหายเดี๋ยวคราวหน้าค่อยมารหัสหารหัสก็แล้วกัน
เอาปะโถ
<laughs> เดี๋ยวดูหนังเก่าไปก่อนก็แล้วกัน
ดูหนังเก่าเหรอ
ดูหนังเก่าเห็นไหมเนี่ยหนัง
โอ
FBI เห็นเปล่า เนี่ยดูห้นังฟรีก็ได้เห็นเปล่ามีการ์ดใบเดียวจบ
อ๋อพี่เอกว่าพี่เอกจะหลับแล้วอ่ะ
นะ รูดปื๊ดรูดปื๊ดใบเดียวจบไปไงทุกคนเห็นเปล่าหาตังค์ในเกมใช้
อืมนี่อ่ะ
เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตังค์ของเราเนี่ยที่เราใช้มารูดปื๊ดรูดปื๊ดเนี่ยมันเข้ามาหาเราเนี่ยเยอะขนาดไหน
เยอะขนาดไหนอ่ะ
มาเดี๋ยวมาเดี๋ยวตามมาตามมา
เขาไปดูที่ไหนอ่ะ
ดูที่บ้านไง
บ้านพี่เอกเหรอ
บ้านใครก็ได้เหอะ
เอาบ้านใคร
นี่ ลืมไปลืมไปเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้นี่มาแล้ว
ลืมไปอะไรอีกอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
อยากซื้อของกลับบ้านกลับไปฝากพ่อแม่ได้เลยเนี่ยมา
ฮะ
เร็วๆเดี๋ยวรูดปื๊ดรูดปื๊ดเอาอะไรหยิบเลย
นี่ร้านคุณนายลิ้นจี่
<laughs> พี่ฝนหยิบละหยิบกล้วยด้วยกล้วยเห็นไหม เรียบร้อย
อ๋อนี่ไงเออจ่ายได้ทุกอย่างเลย
ได้ไหมเรียบร้อยไหมรูดปื๊ดไหมรูดปื๊ดไหม
อ๋ออย่างนี้คุณนายลิ้นจี่ก็ไม่ว่าแหละ
ไม่ว่าแล้วแหละเรามีรูดปื๊ดนี่โอ้โหสุดยอดไปเลย ไปพวกเราพี่เอกไปบ้านข้างบนพี่เอกกันดีกว่า
อืม เอาไปบ้านพี่เอกเอาไปบ้านพี่เอก
ไปดูตังข้างบนกันดีกว่าว่าตังเราเยอะขนาดไหน
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
ไปพี่เอกเข้าบ้าน
เออแล้วแม่ก็ไม่อยู่เนี่ยเราไม่ทิ้งตังค์ไว้ให้ดีเลยเรามีการ์ดรูดปื๊ดอย่างนี้เราอยู่ได้สบาย
สุดยอดสุดยอดเข้าเลยเข้าเลยไหนเครื่องคอมอยู่ไหน
เนี่ยเครื่องคอมเครื่องคอม
ไม่เชื่อลองเช็คดูเดี๋ยวตังตอนนี้ขึ้นมาอื้อเลยอ่ะ
อ่ะเช็คเช็ค เช็คดูเช็คดู
ยิ่งเราใช้เงินยิ่งเยอะ
ไหนอะขอดูก่อนนี่
ดูเลยโอ้โห
โอ้
ยิ่งเราใช้เท่าไหร่เงินก็ยิ่งงอกเท่านั้นเห็นเปล่า
โอ้ 392,563เลยบวกเข้าบัญชีมา
โอ้ย สุดยอดเลยเห็นเปล่าสุดยอดสุดยอด รวยรวยรวย
รวยเลยคราวนี้สบายเลยนี่
เห็นไหม วิธีการหาเงินในเกมไม่ยากเลยทุกคน
เราปิดได้ไหมเราไม่เอาเราปิดอ่ะ
สุดยอด สุดยอดมากเห็นเปล่า
สุดยอดไปเลยเนี่ย
บอกแล้วว่าตามหาความลับหาเงินในเกมต้องไว้ใจพี่ฝนเท่านั้นจุ๊บจุ๊บ
ขนาดนั้นเลย เอ้ยเอาได้ตังค์ใช้แล้วนะเรามีตังค์ใช้แล้วเราก็สบายใจ